ครับนะครับ FC พี่น้องนะครับ FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับนี่แหละครับ ชีวิตคนเราก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเมื่อก่อนก็จากที่ผมเคยขาย ของนะครับไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าขาย 20 บาททุกอย่าง ขายของชำนะครับ ขายปุ๋ยขายหัวอาหารนะครับ ทุกอย่างเมื่อก่อนมันคือการลงทุนพี่น้องนะคือการลงทุน กำไรก็อย่างละ5 บาท 10 บาทนะครับ ปุ๋ยนี่ก็ 20 บาท 30 บาทก็มีพี่น้องต่อสอบสอบละ50กิโลนะครับหรือบางสอบก็ได้เยอะก็50 บาทแค่นั้น ผมก็เลยเปลี่ยนพี่น้องแนวคิดนะครับ เพราะว่า ถ้าผมขายปุ๋ยพี่น้องขายสินค้าพวกประเภทนั้นนะที่ผมเอ่ยมาทั้งเบิดนะ คู่แข่งนะมันเยอะนะครับ คู่แข่งมันเยอะอีกอย่างหนึ่งนะเป็นอาชีพที่ผม อาจจะไม่ถนัดด้วยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดนะครับว่า ทำอะไรก็ได้ที่ว่า ตัวเองมันมีความสุขนะครับ ที่เวลาได้ทำนะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่คิดว่าเราถนัดนะครับ เราถนัดอะมาเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ เอาความถนัดความที่ในตัวเฮาเนี่ยนะครับ มาเปลี่ยนเป็นเงินสร้างมูลค่า โดยเอาความคิดของเรานะครับ มาสร้างมูลค่าดีกว่านะครับ เพราะว่าทรัพย์สินนะครับที่อยู่ในหัวเรานะครับ มันสามารถมาแปลงเป็นเงินได้หมดนะครับ อันนี้บ่ได้โม้ได้พี่น้องนะครับไอสิ่งที่อยู่ในหัวเรานี่นะครับ มันสามารถมาแปลงเป็นเงินได้หมดนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมก็ง่ายๆนะครับ ไปดูเลยนะครับพี่เสกโลโซเป็นไงพี่น้อง แกก็แต่งเพลงมาจากหัวแกนะครับ แกก็ร่ำรวยได้นะครับ ได้หลายคนพี่น้อง ผมอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อหมดทุกคนนะครับ บางคนก็เขียนนิยายนะครับ เขียนละครก็มาจากสมองนี่แหละนะครับ ก็มาเป็นเงินได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อเราลงทุนพี่น้องมันใส่เงินในการต่อยอดธุรกิจนะครับ เมื่อไรที่เราไม่มีเงินแล้วนะครับ ธุรกิจมันเดินไม่ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีหัวนะครับ พี่น้อง มีความคิดในสมองเนี่ย สมองเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนเงินได้ มันจะเปลี่ยนมูลค่าเป็นเงินได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อว่า FC นะครับ FC ผมเผื่อมีแรงบันดาลใจพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งนะครับ
นี่แหละครับพี่น้อง FC ครับ สิ่งที่ผมถนัด ก็คือการทำปุ๋ยหมัก ทำดินปลูก นะครับ สิ่งนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ให้มันเกิดเป็นมูลค่านะครับ ใครอาจจะมองว่าเป็นขยะนะครับ แต่ผมมองมันเป็นทองคำบนดินนะครับ ผมก็จะไปเก็บมาทุกวันพี่น้องวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ได้มากก็เอามาก ได้เยอะก็เอาเยอะ ได้น้อยก็เอาน้อยนะครับ เพราะสิ่งที่ผมใส่รถมาเนี่ย นะครับ มันมีเป็นค่าเป็นตัวเงินได้นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตลาดนะครับว่า เราจะหาตลาดได้ยังไงนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนผมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมนี่โชคดีแล้วนะครับ ที่ผมได้ทำแล้วก็ผมมีลูกค้า ใช้สินค้าผมนะครับ ใช้แบรนด์หนุ่มนอนนาของผมนี่แหละ นะครับ ผมก็จะเอาพวกนี้แหละพี่น้องนะครับ ผักตบบ้าง ผัก ปอดจอกแหนใบมงใบไม้อะไรต่างๆนะครับ ที่มันเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุก็คือเศษพืชเศษสัตว์ซากสัตว์อะไรต่างๆนะครับ นำมาหมักกันพี่น้องผลิตเป็น ดินปลูกเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเทมาไว้นะครับนี่แหละนะครับ ใส่มือรถตักของผมนะครับ รถตักคันนี้นะครับ ผมก็หาเงินจากพวกนี้แหละนะครับ ไปซื้อมานะครับ ดูไว้นะครับ ผมก็จะให้ลูกน้องผมตักไปนะครับ ไปหมักไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บเงินพี่น้องเป็นการเก็บเงินคือกันนะครับ บางคนอาจจะมองว่า มัน บ้าหรือเปล่า หรือว่ามันทำอะไรนะครับ ชาวบ้านหลายๆคนนะครับ ขี่รถมาก็เห็นกองดินของผมกองอยู่ข้างถนนนะครับ หลายๆคนเขาก็จะมองว่า เฮ็ดอิหยังเฮ็ดปานเด็กน้อยเล่นแต่ผมไม่รู้สิ่งที่คนมองจะคิดยังไงนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือกองมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ที่ FC มองอยู่เนี่ยนะครับ มูลค่านี่นะครับ บอกไว้ก่อนพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นแสนเลยครับนี่ บ่ได้โม้ครับไม่ได้โม้เลยนะครับกอกก็กอกไปนี่ผมว่าตามที่ผมเคยกอกนะครับ สายตาที่ผมมองอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณขั้นต่ำน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 10,000 ถุงนะครับ พี่น้อง 10,000 ถุงนี่ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่แหละผมก็หาดินหาเศษ ซากอินทรีย์วัตถุไว้นะครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ผมก็เลยทำเป็นบ่อหมัก นะครับ ใครขี่รถผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าให้ผม ถมแล้วก็เทเป็นลานให้มันดูสวยงามสำหรับผมแล้วคือ